ในส่วน พุงหรือพุงหมาน้อยหรือพุงยื่นไขมันที่พุงก็จะเป็นในส่วนที่ทำให้ผู้หญิงขาดความมั่นใจนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาบริหาร พุงที่มีไขมันนะคะสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องได้ง่ายๆโดยไม่ต้องกระโดดนะคะสำหรับคนคนที่มี ปัญหาเรื่องหัวเข่าหรือน้ำหนักตัวเยอะนะคะ เราจะออกกำลังกายแบบนี้นะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีทุกวันนะคะเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อหรือกระตุ้นมวลกล้ามเนื้อสะสมมวลกล้ามเนื้อไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้ กล้ามเนื้อเรา อยู่กับเราไปนานๆและระบบเผาผลาญก็จะทำงานได้ดีแบบมีประสิทธิภาพนะคะวันนี้ท่าง่ายๆของแอนนี่นะคะเราก็จะใช้แรงต้านของตัวเอง เพื่อสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะเราจะยืนที่ชิดที่กำแพงค่ะยืนหันข้างให้กำแพงนะคะ แล้วเราจะ เกาะ จับกำแพงไว้นะคะเราจะเตะขา เราจะยกขาขึ้นทีละข้างนะคะด้วยการ ยกขาขึ้นมาแล้ว ใช้มืออีกข้างของเราแตะที่ปลายเท้าขาที่เรายกขึ้นนะคะสลับกันนะคะแขนและขา แขนและขาของเรานะคะ คนละข้างสลับ ยกสลับ ขึ้นมาแตะกันแบบนี้นะคะ และเกร็งที่ หน้าท้องนะคะ ใครที่ยังยกขาขึ้นไม่ไหวนะคะให้เรา โน้มตัวลงมาพับตัวลงมาได้นะคะพับเอวลงมานะคะแต่เข่าเราไม่งอนะคะเราจะพับ พับเอวเราลงมานะคะพับหน้าท้องเราลงมา และเกร็งหน้าท้อง สิบครั้งแบบนี้นะคะก็จะได้ ในเรื่องของการทรงตัวที่เราจับผนังเอาไว้นะคะและลดอาการบาดเจ็บหรือลดการบาดเจ็บด้วยการไม่ต้องงอเข่านะคะแต่สามารถทำได้ต่อเนื่องนะคะสิ่งที่เรา ต้องทำให้เป็นประจำก็คือการเกร็งขมิบเขมวมันเกร็งที่หน้าท้องนะคะก็จะช่วยเพิ่มแรงให้เราในการออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะคะและการเกร็งก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมาไวนะคะโอเคและการทำนะคะ ทำสลับข้างเราจะทำสลับข้างทั้งสองข้างเตะ คนละ เตะ สลับกันนะคะขา ข้างขวา แตะ มือข้างซ้ายนะคะ ปึ๊บพับตัวลงมา ถ้าสาวๆอยากจะได้แกนกลางลำตัวที่แข็งแรงเราไม่ต้องพับตัวลงมานะคะโฟกัสด้วยการเกร็งหน้าท้องและทำช้าๆนะคะเน้นๆถ้าเราทำช้าทำเน้นเราจะโฟกัสด้วยการเกร็งหน้าท้องได้นะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กเราก็จะมาไวมากๆเลยนะคะท่านี้บอกได้เลยว่าอยากมีพุงที่ค่อยๆลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อมา ทีละ น้อยทีละเล็กละน้อยก็จะทำให้เราระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะหน้าท้องเราก็จะไม่ยื่นนะคะ โอเคอันนี้จะ สลับกันข้างละ สิบครั้งนะคะ ฮุบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราจะทำทั้งสองข้างนะคะข้างละสิบนะคะ แต่กำแพงไว้นะคะขาข้างที่เรายกขึ้นมาสลับด้วยกัน จับปลายเท้าแตะที่ปลายเท้านะคะเกร็งหน้าท้องปุ๊บสอง สาม สี่ หมั่นเกร็งหน้าท้องนะคะ การทรงตัวที่ดีที่สุดคือเราจะดันกำแพงไว้เล็กน้อยนะคะ แล้วเกร็งหน้าท้องปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เกร็งหน้าท้องนะคะ แกนกลางลำตัวเราจะแข็งแรงมากๆถ้า เราโฟกัสได้ดีนะคะด้วยการเกร็งหน้าท้องและถ้าเราไม่ พับ หน้าท้องลงหรือพับเอวลงนะคะ นี่ก็จะช่วย เรื่องแกนกลางลำตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ ท่านี้นะคะบอกได้เลยว่าเผาผลาญได้ดีมากนะคะ จะออกกำลังกายในช่วงไหนช่วงเย็นหรือช่วงเช้าทำได้หมดนะคะเพียงระยะเวลาสั้นๆวันละห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะต่อเนื่องนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราจดจำได้ดีนะคะ โอเค แตะสลับกันนะคะฮุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าฮุบ สิบเกร็งหน้าท้องนะคะการเกร็งหน้าท้องก็จะช่วยทำให้เราเพิ่มพลังในการดึงขาขึ้นมานะคะเพิ่มแรงต้านให้เราขึ้นมาและกล้ามเนื้อเราก็จะมาไวมากถ้าเราหมั่นที่จะเกร็งนะคะก็จะดีมากๆเลยสำหรับคนที่อยากที่จะสร้างแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ฝึกการทรงตัวให้สมดุล ทรงตัวให้สมดุลนะคะ ให้เราเขาเรียกว่าความสมดุลของร่างกายเรานะคะแกนกลางลำตัวเราจะต้องแข็งแรงนะคะท่านี้ก็จะช่วย ได้ดีมากๆนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ เผาผลาญดีแน่นอนเพราะเราได้เล่นทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและ เราได้ใช้ทั้งสะโพกนะคะที่เรายกขึ้นที่เรายกขาขึ้นเราก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ไปควบคู่กันไปนะคะระบบเผาผลาญเราก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ สร้างกล้ามเนื้อวันละนิดวันละนิดนะคะก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเรา ดีขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะ warm up ร่างกายก่อนจะออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะให้เรา cool down ยืดเส้นนะคะ cool down คลาย ยืดเส้นนะคะ และ การ cool down ก็จะทำให้เราไม่ปวดเกร็งกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราจะไม่ ระบมเราจะไม่ปวดเมื่อยแล้วก็จะลดอาการเป็นตะคริวได้นะคะก็ สำคัญมากๆในเรื่องของการ warm up และ cool down นะคะและเกร็งขมิบเขม่วก็จะช่วยได้ดีมากในเรื่องของการเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ดีมากๆนะคะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของแอนนี่และใครที่ชอบการออกกำลังกายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำอย่างต่อเนื่องนะคะได้ผลดีแน่นอนค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สลับข้างกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมทำต่อเนื่องนะคะเห็นผลดีแน่นอนค่ะ